ออพี่ด้าหายงอนแม่ยัง เออทุกคนเขาหนีเที่ยวมาแล้วโดนแม่บ่นแม่อาบน้ำให้นางงอนแม่เหรอ เออหายหายงอนนะ นะ เออวันนี้แม่จะพาพี่ด้าไปวัดนะคะเพื่อนๆไม่ได้ไปเลยค่ะวันนี้ เออ เพราะว่าพี่ด้าเล่นงานแม่เลยค่ะมาถึงพี่ด้าหนีเที่ยวมาแล้วตัวดำเลอะมอมแมมไปหมดเลยค่ะอาบน้ำให้แล้วแม่ก็บ่นนางตลอดเลยค่ะทำคลิปด้วยอะไรด้วยนี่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 เตรียมหนีอีกแล้วเอาแม่ไม่บ่นแล้วแม่ไม่บ่นแล้วเนาะเนาะลูกเนาะเนาะ เออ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 ไม่บ่นไม่บ่นนะหนาวไหม หนาวไหมลูก หนาวไหม หนาวหนาวมากไหม ฮะ มากโอ้ทีหลังพี่ด้าอย่าออกนะลูกนะ นะ อย่าออกไปนะรู้ป่ะ รู้ไหมลูกเออทีหลังพี่ด้าห้ามออกนะลูกเปล่า อืม รู้เรื่องนะคะทุกคนเนี่ยแม่บ่นในนางโอ้โหหลบมุดอยู่ใต้โต๊ะเลยค่ะ ไม่คุยกับแม่เลยแล้วแม่ไลฟ์สดด้วยไง เออ พอดีเมื่อคืนนี้ ออกหนีเที่ยวมาประตูเปิดข้างนอกเด็กๆบอกลืมคล้องประตูไว้ค่ะพี่ด้ากลับมาตีสี่ อ่า ค่ะและทีเนี้ย โอ้โหทุกคนเอ้ยเนื้อตัวค่ะไปเลอะจระบีไปเลอะ ไอ้ไม่ใช่จระบีค่ะเหมือนคล้ายๆเป็นน้ำมันเครื่องค่ะทุกคน ยังออกไม่หมดค่ะดีนะคะเนี่ยว่าอาบน้ำง่ายนะคะพากันออกไปนี่ค่ะหิมะด้วยแพนด้าเจ้าซานต้าพาออกค่ะมีน้องอลิสคนเดียวค่ะไม่ไปอืมแล้วทีเนี้ยแม่ก็อาบน้ำให้นางดีนะคะว่านางอาบน้ำง่ายใช่ไหมคะทุกคนทีนี้ค่ะ แต่ตอนเช็ดตัวเนี่ยค่ะแล้วแม่ไลฟ์สด อ่าไลฟ์สดใน TikTok นะคะเพื่อนๆนางก็คงจะ รำคาญด้วยไลฟ์สดอย่างเดียวก็พอแล้วไหนจะเช็ดตัวให้ด้วยอะไรให้ด้วย งอนค่ะทุกคนหนีแอบไปอยู่ใต้โต๊ะเนี่ยเพิ่งจะขึ้นมาเนี่ยก็เลยมาถามนางไงมาพูดคุยกับนาง เขาแม่บ่นนางตลอดคลิปเลยค่ะนางก็ เออ รำคาญแม่ด้วยอะไรด้วย พอพี่ด้าที่หลังพี่ด้าอย่าออกนะลูกนะนะนะ เออรับรู้นะลูกนะคนเก่งเนาะเนาะ เออพี่ด้าอย่าออกเดี๋ยวพี่ด้าโดนหมากัดนะไม่ได้เห็นหน้าแม่แล้วนะนะลูกนะ เออจริงๆวันนี้พี่แม่จะตั้งใจพาพี่ด้านะทุกคนว่าจะไปวัดค่ะจะเอาอาหารไปให้น้องๆ เอ่อน้องๆแมวที่วัดนะคะทุกคน แล้วทีนี้ ไม่ได้ไปเลยค่ะ ตั้งใจว่าวันนี้ว่าจะไปถวายเพลที่วัดด้วย อ่า น้องอลิส ค่ะ ก็เลย มามัวยุ่งอาบน้ำนางแล้วก็เช็ดตัวค่ะ เป็นชั่วโมงเลยค่ะทุกคน กว่าจะแห้ง ก็เลยอดเลย เหมือนพี่ด้ารู้แผนเลยนะคะ รู้เลยว่าแพนด้าจะต้องไปวัดกับแม่ไง แพนด้าเลยวางงานให้แม่เลยใช่ไหมแพนด้า ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ใช่ไหมลูก เพราะพี่ด้าไม่อยากไปวัดใช่ไหม ใช่ป่ะ เออ ไม่อยาก ไม่อยากไปวัดเนาะ เนาะ เออ พี่ด้าก็เลยแกล้งแม่เหรอลูก เหรอ เหรอ <laughs> ทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามแพนด้านะ ขอบคุณมากๆเลยเพื่อนๆ ที่เอ็นดูแพนด้ากับน้องๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แพนด้าด้วยนะ ฝากเข้าไปติดตามแพนด้าในอีกช่องทางนะคะ TikTok ค่ะ ช่องแพนด้าแมวขี้บ่นเนาะแพนด้าเนาะ เนาะ เนาะ สวัสดีครับ ครับ